ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
คุณผู้ชมคะวันนี้ไทยไทยมาเก็ตของเรามีความฟรุ้งฟริ้งมากๆเลย ถ้าเกิดพูดถึงการให้ของขวัญนะคะหรือว่าของที่ระลึกต่างๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองเป็นพวกในเรื่องของช่อดอกไม้มันก็ง่ายดี แต่จะดีแค่ไหนถ้าดอกไม้นั้นเอามาทำเป็นขนมแล้วก็กินได้ โอ้โห เก๋อย่าบอกใครคุณผู้ชม วันนี้ต้องบอกว่าแปลกตามากๆเกิดมายังไม่เคยเห็นเลยนะคะ ซึ่งแบบเป็นอะไรที่อยากจะแบบภูมิใจนำเสนอคุณผู้ชมมากๆ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าวันนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำมาฝากคุณผู้ชม คืออะไรกับขนมคุณต้อนรับเลยนะคะสำหรับคุณวริศกลั่นคุ้มหรือว่าครูกิมเข้าสู่รายการด้นสยามค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครับผั
ะ
บสวัสดีครูกริมนะ
มสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครูกิมคะ
ครับ
ครับผม
คือเห็นข้างหน้าเรียงรายแบบนี้จะให้เรียกว่าอะไรดี
ครับ
แต่ที่รู้ๆมันกินได้
มันกินได้ครับมันกินได้แล้วก็จริงๆแล้วมันก็คือเจลลี่เนาะ
อ
อืม
มันคือเจลลี่แต่ว่าเราก็มาเพิ่มความเหมือนกับความให้มันดูมีอะไรมากขึ้นโดยการที่เราวาดเป็นดอกไม้อยู่ข้างใน
ืม ค่ะ
วาดเหรอครับ
ใช่ครับผม
ไม่ได้เอาเยลลี่แล้วก็เอาดอกไม้ใส่แล้ว
เออ
เออใช่
ก็
ตอนแรกนึกว่าหล่อ
ทีแรกผมก็เข้าใจแบบนั้นนะเข้าใจแบบนั้น้ว่าโอเคมันคือเอาดอกไม้มาแล้วก็เอาเยลลี่ไปหล่อ
โอ
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจแบบนั้นแล้วก็
อืม ค่ะ
ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะกินได้หรือเปล่าตัดไปแล้วมันจะเจอกลีบดอกไม้หรือ
นั่นน่ะสิ
ใช่ใช่มันต้องเป็นอย่างนั้น
อะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน
แต่ไม่ใช่
แต่ไม่ใช่ครับเราก็จะใช้วิธีการวาดโดยการที่เราก็จะใช้ syringe หรือว่าเข็มฉีดยาแบบนี้แหละ
อื
โอ
อาเป็นตัวที่จะ
ม
้
วาดของเขาขึ้นมาครับผม
นี่ งานฝีมือล้วนๆเลยนะเนี่ย
งานฝีมือมากครับผมใช่
ผมเหมือนของจริงมาก
เออ
ใช่
เลย
จริง
ครับใช่ๆครับผม
นะฮะอ้าวแต่ทีนี้ผมติดใจในเรื่องของชื่อแบรนด์ด้วยทำไมครูกิมใช้คำว่าขนมคุณล่ะครับ
ครับ คือต้องบอกอย่างงี้ว่าลูกชายชื่อแทนคุณครับ
อ
อ
ก็เลยืใช้คำ
ม
ืม
ว่าคุณมาแล้วก็คำว่าขนมคุณมันก็แปลได้หลายแบบว่าโอเคขนมให้คุณ
เออ ขนมของคุณอะ
อาใช่ขนมของคุณขนมให้คุณอะไรอย่างเงี้ยหรือ
เออ
เออ
เป็นค่าขนมคุณค่าขนมของลูกอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็เป็นขนมคุณอยากได้ชื่อไทยๆ
อ่าอ่าอ่า อ๋อ ค่ะ
มากกว่าครับ
อ
ก็เลยลงตัวที่ขนมืคุณนะคะ
ม
ใช่ครับผม
แต่ถามความเป็นมาของธุรกิจนี้ก่อนว่ามันเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่เกิดขึ้นมาได้อย่างไรคะครูคะ
เออจริงๆอันนี้เนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่คือผมเป็นครูเนาะแล้วคราวนี้พอเราทำงานในวงการบันเทิงเหมือนกันแล้วเวลาที่เราจะซื้อขนมไปฝากผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็
ครับ
อืม
สุดท้ายมันก็เป็นเบเกอรีสุดท้ายมันก็
อืม
เออ
เป็นขนมเค้กเป็น
ซ
โหจำเจ
ดอกไม้เป็น
้ำๆอ่ะแบบ
จำเจ
แล้วคือความรู้สึกคือเราซื้อเสร็จปุ๊บแล้วเดินเข้าห้องทำงานผู้ใหญ่แล้วก็อ้าวมีแบบ
เดิมอ่ะ เออ
มีอีกแล้ว
เราอยู่ในห้องเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่
ไม่ซื้อดีกว่าจะได้ไม่เหมือน
แล้วเออใช่
นี่ขนาดคนให้ยังเบื่อแล้วเลยแล้วคนรับจะยิ่งเบื่อขนาดไหนอ่ะ
ใช่เออแล้ว สุดท้ายแล้วพอเอาขนมไปให้เขาหรือเอาของไปให้เขามันก็กลายเป็นว่าอ๋อขอบคุณมากนะเฮ้ยทีหลังไม่ต้องซื้อมาแล้วก็เอาไปวาง
เออ
เออโอ้ยเป็นเลยเป็นไรทีหลังนะโอ้ย
ไว้ กับกลุ่มเออ ใช่มันก็ไม่มีอะไร
เออ
เจอกันก็ดี
คุยแล้วใช่พอมาเจออันนี้ปุ๊บเนี่ยเป็นขนมเจลลี่ซึ่งรู้สึกว่าเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
มันสร้าง first impression
อืม
มันสร้างความประทับใจครั้งแรกให้กับผู้รับทันที
ครับ
ค่ะ
แล้วมันก็เกิด topic ในการพูดคุยกันต่อ
อ
เช่น
ื
อืม
ม
เอาขนมไปเสร็จปุ๊บแทนที่เขาจะบอกเออขอบคุณมากไม่ต้องเอาทีหลังไม่ต้องซื้อมากลายเป็นว่าเฮ้ยขอบคุณ
เออ
อะไรอ่ะเอ
มากนี่มันคืออะไรยังไง
กินได้เปล่า
อ
เออเห็นไหมมันก็เป็นการพูดคุยกันต่อ
เนี่ย
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ดีกว่าที่เราซื้อไปเสร็จปุ๊บแล้วผู้ใหญ่ก็แบบขอบคุณมากจบ
เออ ครับ
อ่า
แยก
อ
อ
นะครับ
๋
ื
อ
ม
เออ
แล้วครูกิมไปเจอไอ้เจ้าเยลลี่ดอกไม้นี่ที่ไหนอะคะ
เออนั่นสิครับ
จริงๆอันนี้เขาเป็นงานต่างประเทศเนาะเป็นงานต่างประเทศแล้วก็มีผู้ใหญ่คนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนที่เก่งมากเลยเขาก็แบบว่าเป็นคนไทยด้วยเ
ครับ
อือหือ
ขาก็เหมือนกับว่ามา ทำคือแกะสูตรเองแกะวิธีการทำเอง
คือเขาไปเห็น
อืม
ใช่เขาไปเห็นมาแล้วคราวนี้เขาก็แบบว่าเอามาฝึกปรือ2ปีของเขา
มา
อืม
ทำอะไรอย่างเงี้ยครับเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่ที่เขาแบบว่าเฮ้ยแล้วพอวันหนึ่งเราไปเจอปุ๊บเขาก็บอกว่ามาเรียนเลย
อืม ค่ะ
ครับ
อ๋อ
มาฝึกเลยเรามีพื้นฐานทางด้านศิลปะอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
มาฝึกมาทำเลย
อืม
อืมก็เลยลองทำดู
อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ก็เลยลองทำดูสุดท้ายแล้วก็ทีแรกก็คิดอยู่ว่าเราจะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าเห็นทีแรกมันไม่น่ารอดอะไร
ครับ
แล้วมันยาก
เงี้ย
เออ
ไหมคะกว่าจะสำเร็จกันมาแต่ละดอกเนี่ย
อืม
มันก็ไม่ คือถ้าตอนแรกๆเนี่ยต้องบอกว่าวาดกันแบบไม่หายใจเลยอะครับ
ครับ
คือเราสมาธิเราไปจดจ่ออยู่กับแต่ละกลีบแล้วเราก็ไม่หายใจซึ่งมันก็ดีอย่างคือมันก็ได้เป็นการฝึกสมาธิให้เราด้วย
อ่าฮะ อื
อ๋อเออใช
ใช่เพราะ
ม
่ๆๆ
ว่าเวลาที่เราทำสมาธิเราจะต้อง concentrate อยู่กับการทำดอกไม้อันนี้อย่างเดียวเลย
ค่ะ
ครับจดจ่ออยู่กับนี่แหละตรงหน้า
อาก็ดีครับก็ดีก็ดีครับผม
อืม
อืมแต่ทีนี้คืออันนั้นคือทราบแล้วว่าที่มาที่ไปของไอ้เจ้าเยลลี่ดอกไม้นี้นะฮะแต่ว่า
ครับ
ครูกิมทำไมถึงได้สุดท้ายแล้วเลือกเจ้าเยลลี่พวกนี้เนี่ยมาทำเป็นแบรนด์ของเราล่ะครับ
อาเหตุผลที่เลือกเพราะว่าอย่างที่บอกว่าต่อจากเมื่อกี้คือเรารู้สึกว่าขนมอันเนี้ยมันสร้างความประทับใจครั้งแรกให้กับผู้ที่พบเห็น
อือหือ
อืม
แล้วผมก็เชื่อว่ามันก็ต้องมีคนหลายคนที่รู้สึกแบบเดียวกับผมเหมือนกัน
อืม
ดังนั้นเราเอาอันนี้ดีกว่า
ครับ
อืม
แล้วก็เวลาวันเกิดหรือเทศกาลต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปให้ผู้ปกครองนักเรียนเอาไปให้
ค่ะ
อืม
ผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงซึ่งมันก็ดีกว่า
ครับ
ใช่และอีกอย่างหนึ่งพอเราบอกว่าอันเนี้ยเราเป็นคนทำ
อืม ค่ะ
มันก็ยิ่งแบบว้าวกันขึ้นไปอีก
เอ
โอ้โฮ
อะไรอย่าง
อ
ตั้งใจไม่ได้ไปซื้อมาเนาะทำด้วยมือ
เงี้ยใช่เออใช่ เรา
ค่ะ
ก็ว้าวกันขึ้นไปอีกแล้วยิ่งเหมือนกับ พอผู้ชายมาทำดอกไม้มันก็ยิ่งแบบเฮ้ย
ว้าว
เฮ้ย
อะไปอีกชั้นหนึ่งอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หรือเปล่า
<chuckles> ใช่หรือเปล่าใช่ดอกไม้
<chuckles> ใช่ใช่ไหม
นี่ใช่ใช่ไหม
หรือเปล่าหรือว่าคนทำใช่หรือเปล่าไม่ใช่
เออใช่ดอกไม้จริงใช่ไหมอะไรอย่าง
<chuckles> ใช่อันนั้นมัน
อ๋อ
งี้
ก็เลยแบบเออสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับผู้รับกันขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มีเรื่องพูดคุยกัน
เออ ค่ะ เนาะแต่
ครับ
อืมนะครับ
จริงๆถือว่าเป็นจุดเด่นของขนมคุณเลยเนอะเพราะว่าไม่เห็นเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนี่น่าจะเป็นแบบ
ใช่ ใช่ๆๆใช
สาบานไม่เคยเห็นจริงๆไม่เคยเห็น
ใช่ไหม ถ้าพูดถึงในประเทศไทยของเรานี่น่าจะเป็นเจ้าที่เท่าไหร่คะ
่ๆๆ ผมว่าน่าจะอันดับต้นๆนะอันดับต้นๆของเมืองไทยเพราะว่าถ้าพูดถึงครูที่สอนผมเนี่ยถือว่าเขาก็เป็นอันดับต้นแบบมากๆของเมืองไทยเลยเพราะว่า
อืม ต้นอยู่แล้วอือหือ
สูตรของเขาเนี่ยคือเป็นนมผสมโยเกิร์ต
อ่า
ไม่ใช่สีผสมอาหาร
อืม
อ๋
ครับ
แล้วฉีดไปอย่างเดียว
อ ค่ะ
ดังนั้นเราจะได้แคลเซียมเราจะได้ความเป็นรสชาติของนมแล้วก็มีความเป็นรู้สึกว่าเป็นโยเกิร์ตบางคนไม่
ครับ
อ
ชอบนมจ๋า
ื
อ
ม
ก็จะ มีความเป็นกลิ่นของโยเกิร์ตอยู่บ้าง
ืม ครับ
ค่ะ
แล้วด้านล่างของผมเนี่ยมันคือน้ำผลไม้
อ๋
อืม
100%
ค่ะ
อ
น้ำผลไม้อันนี้เนี่ยมันก็เป็นน้ำผลไม้จากโครงการหลวง
ครับ
โอ้ดี
ดังนั้นเราเอามาแบบไหนแบบนั้นเลยไม่ปรุงเพิ่มแล้ว
ค่
ครับ
เพราะว่าจากโครงการเราก็รู้ว่ามันมีประโยชน์อยู่แล้วใ
ะ ใช่
ใช่
ช่ไหม
ใช่
ครับ
ครับดังนั้นเราก็ไม่ปรุงเพิ่มแล้วก็ให้อันเนี้ยมันเป็นขนมเพื่อสุขภาพไปเลย
หุย
ครับ
อื้อฮือ
วัตถุดิบดีงามมากเลย
ใช
ใช่ค่รับดู
อ่ะ
ใช่ใช่
เหมือนตั้งใจเลือกมา
อา
เนาะ
มากเลยแต่ละอย่างนะครับ
ใช่
เออ
ครูกิม
ๆครับ
ทำเป็นแบรนด์ของเราเนี่ยมากี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเพิ่งเริ่มทำครับผมเพิ่งเริ่มทำแล้วก็ต้องบอกว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีมาก
ครับ อืม
เพราะด้วยพอเป็นดอกไม้ก็เอาไปให้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย
ค่ะ
ครับ
นะครับผมแล้วก็คนซื้อให้เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันใหม่
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับเรา
ค่ะ
ไม่เคยเห็น
ก็เลยใช่เราก็เลยเพิ่งเริ่มทำตอนนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นอาชีพเสริม
อ๋อ
นอกเหนือจากอาชีพหลักของเราที่เราทำงานอยู่
ยังไม่จัดว่าเป็นอาชีพหลักนะ
อืม
ถูกใช่
แต่ในอนาคตไม่แน่นะ
ไม่แน่ครับไม่แน่เพราะตอนนี้มันก็
ครับ
<laughs>
มีการขยาย
ค่ะ
สร้างทีมขึ้นมาเพราะว่าตอนนี้มันก็มีพวกของ organize งานแต่งงาน
อืมเออเหมาะเหมาะเหมาะ
ครับ
งาน
มากเลยอ่ะ
โอ้ใช่ๆๆเหมาะ
แต่งงานใช่
เนาะ
มากดอกไม้
งานแต่งงานบางทีเขาเป็นพวกคัพเค้กเขา
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็แบบอ้วนครีม
เบื่อแล้ว
เบื่อแล้วอะ
อะไรอย่างเงี้ย
ว่า
มันก็
เออ
เดิมๆอะ
ใช่แล้ว
เออ
อย่างงี้สวยมาก
บางที ดอกงานแต่งงานเขาก็ชอบแบบจัดธีมดอกไม้โทนนี้ Pastel นู่นนี่นั่นเราก็สามารถวาดให้เขาได้เหมือนกัน
ใช่ ค่ะ อ
คืรับ
มแต่เห็นแบบนี้ถ้าเรามาจำแนกแยกเป็นรสชาตินี่มันจะได้กี่รสชาติกี่แบบคะครู
อาครับ ครับ มันจะได้ทั้งหมด4รสชาติครับผมก็คือเอาด้านฝั่งนี้เลยแล้วกันนะครับ
อือฮึ
ค่ะ
อาด้านหน้าแล้วกันเนาะอันนี้จะเป็นเบอร์รี่ครับผมนี่อันนี้เบอร์รี่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นส้มนะครับ
อื ม อ่า
อื้อฮือ
ส้มอันนี้มีเนื้อของผลไม้ด้วย
อ
อุ๊ย
อยู่ข้างใน
ีดีอ่ะ
อยากกินจัง
อันนี้เป็นลิ้นจี่ครับผม
หุยลิ้นจี
ครับ
ลิ้นจี่ก็มีเนื้อผลไม้ด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนอันนี้จะเป็นแอปเปิลองุ่นขาวครับ
โอ
โอ้โฮแต่ละรสชาตินะ
เป็นแอปเปิลผสมองุ่นขาวใช่รสชาติเขาจะออกอมเปรี้ยวอมหวานเออบางคนเขาบอกว่าเห็นปุ๊บแล้วมันต้องหวานมาก
้ ค่ะ
ครับ
เออ
ไม่หวานมาก มันออกอมเปรี้ยวอมหวาน
ไม่หวานมากใช่ไหม
คนที่เหมือนกับผู้ใหญ่ที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคเบาหวานเนี่ย
อืม
ครับ
ทานได้
อืม
อืม
ทานได้เพราะถือว่าเป็นขนมที่ใช้น้ำตาลค่อนข้างน้อย
น้อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
และ
นี่ตอบโจทย์มาก
อา
และอย่างดอกไม้ที่อยู่ด้านบนนี้คือมันรสชาติเดียวกันไหมคะครู
ครับผม รสชาติเดียวกันแต่เชื่อไหมว่าเวลาบางคนทานแล้วเนี่ยรู้สึกว่ารสชาติมันต่างกัน
อืม หรอ
อืม
เออบางคนเนี่ยทานกุหลาบอย่างเงี้ยครับซึ่งเขาก็คือส่วนผสมแบบเดียวเหมือนกันหมดแตกต่างกันแค่สีแต่
ค่ะ อ่า
ครับ
พอทานปุ๊บเฮ้ยมันเหมือนสตรอเบอรี่เลยอะกลิ่นมัน
เออ
ผมก็แปลกใจ <chuckles> ผมก็
คิดไปเองเปล่า
เออ
แปลกใจเนี่ยพอทานส้มอย่างเงี้ยแล้วรู้สึก
เออ
ค่ะ
ว่าเฮ้ยทำไมกลิ่นมันเหมือนกับเป็นรสส้มเลยซึ่งยังไม่ทานไปถึงน้ำผลไม้เลยนะครับ
เออ
เหรอครับ
ทานแค่ดอกไม้ปุ๊บก็รู้สึกว่ากลิ่นมันเป็นไปแบบนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออแปลกเนาะ
เออเขาเรียกว่าสีสันทำให้คนเนี่ยปรุงแต่งได้นะครับ
เออแล้วก็ ใช่ ถูกใช่เหมือนจิตปรุงแต่งไปแล้วบางทีลูกค้า LINE กลับมา
เออเออ
เออ
ถาม ขอโทษนะคะดอกนี้รสชาตินี้หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ครับรสชาติเดียวกันหมดเลย
ค่ะ เออ
กรรม
เออเขาบอกว่าไม่สิมันรสชาติมันแตกต่างกันยังเถียงพ่อค้าอีก
ค่ะ
เออ
แบบว่า
เออ
ผมคนทำคุณผม
ใช่
<laughs> ใช่
คนทำ
ไหม
ใช่ใช่
นี่แต่จะบอกว่าแบบมันสวยมากจริงๆคุณผู้ชม
ใช่ครับผม
คืออยากให้มาเห็นของจริงมากๆเลยอ่ะนี่เปิดฝาออกมาแล้วนะแ
มันเหมือนของจริงมาก
อาใช่
อ่า
ล้วก็จะมีความเด้งดึงใสเหมือนแบบเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยนี่คือเปิดฝาแล้วคุณผู้ชม
ใสมาก ใช่ครับ
มาดูดีดูความเป็นดอกไม้ดิ
ก็จริงๆมันเหมือน ไอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้ที่เป็นโหลๆที่เขาชอบให้เป็นของฝากกันนะฮะ
ใช่ๆๆแล้วก็
ไอ้โดมๆน้ำๆแล้วข้างในมี
อะฮะแล้วก็เขามีมิติด้วยอะครับเขามีมิติเนาะคือเขา
ของอยู่
หอมมากอ่ะ
มองได้ 360 องศา
ใช่ใช่มองได้ทุกด้านเลยฮะ
เออมองได้ทุกด้านแล้วพอเวลาเอียงปุ๊บเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นกลีบที่มันออกมาจริงๆซ้อนออกมาจริงๆใช่ครับ
โอ้ ครูแล้วมันหอมมากแล้วครูทำเกสรได้แบบเหมือนของจริงมากคุณพระ
ใช่ครับผมใช
อืม
เหมือนจริง่มากดูดิ
ๆๆๆนะครับ
โหคุณผู้ชม
อ่ะเหมือนจริงขนาดนี้ผมว่าให้ครูกิมโชว์ทำในรายการของเราดีกว่า
ลองเลยแล้วกันนะครับได้เลยครับผม
นะฮะ จะได้เห็นกันชัดๆว่าเนี่ยไม่ใช่ดอกไม้จริงๆ
ใช
เออ
ค่รูกิมเขารังสรรค์ขึ้นมาด้วยเข็มฉีดยา
นี่
แล้วหอมมากอ่ะให้ตายเถอะเยลลี่เลยหอมขนาดนี้
อะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน
อันนี้
เนี่ย
ใช่ครับ
ไอ้หลอดนี้สีดำนี่คือ
อันนี้ก็คืออันนี้จริงๆสีของเขาจะออกมาเป็นสีประมาณนี้ครับ
สีอะไรฮะ
เขียวๆเหรอคะ
ประมาณนี้เป็นเขียวๆ
อ๋อเหรอฮะ
เป็นเกสรสีเขียวเข้มเนาะ
เป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่
อุ้ยดูเหมือนสีดำเลยนะ
ใช่ครับใช่
เอออันนี้เป็นส่วนผสมของอะไรบ้างคะครู
ก็คือเป็นนมครับผมเป็นนมแล้วก็โยเกิร์ตครับ
นมนะ อื
ใช่แล้วเราก็มีใส่สีเพิ่มเข้าไปเพื่อเลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับส่วนใหญ่ดอกไม้ที่ผมเลือกเอามาทำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแกะจากดอกไม้จริงเสียส่วนใหญ่
ม อืม อื
อ
ครับผ
ม
ืม
ม
ออกแบบมาจากของจริงเลย
ก็คือ ใช่เพื่อที่เราก็จะได้ไม่ต้องไปซ้ำเนาะและอีกอย่างหนึ่งดอกไม้มันก็จะดูไม่เป็นดอกไม้พลาสติกอะครับ
ค่ะแล้วนี่ครูกำลังทำดอกอะไรคะ
ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะทำดอกบานชื่นให้ชมนะครับ
โอ้
ผมว่ามันยากมากเลยนะ
มัน ไม่แล้วมันเป็นเยลลี่อะเนอะมันมีความแบบ
เออ
ใช่ๆ
เรากลัวมันทะลุเรากลัวมันแบบ
กลัวมันแตกอ่ะ
เออกลัวมันแตกอะมือต้องนิ่งมาก
เออ
ความยากอีกอันหนึ่งก็คือเราต้องทำแบบกลับหัว
อะ อ๋
เนี่ยแหละครับ
เออใช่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 ลืม
อ
เราต้องทำแบบกลับ
คิดเลย
อ๋อ
หัวคือเราไม่สามารถวาดเหมือนมีภูกันได้เนาะเราต้องทำแบบกลับหัวซึ่งเดี๋ยวให้ดูก่อนตรงนี้
ครับครับ
อ่ะอ่ะ
ใช่ผมลืมคิดเลยว่ากลับหัวอยู่
อันนี้คือเกสรเสร็จแล้ว
เออ
นี่ครับเกสรเสร็จแล้ว
เดี๋ยวก่อนที่ครูจิ้ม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 ไปเมื่อกี้อะเสร็จแล้วอะ
ใช่จิ้มๆไปเมื่อกี้นี้นี่คือเกสรเสร็จแล้วเห็นไหมเอ่ย
เห็นไหมอะ
นี่ๆๆเอางี้ดีกว่า
อ่ะ เห็นไหมเห็นไหมคุณผู้
อ๋อ
เห็น
ชมเห็นไหม
นี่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 
ไหมครับ
คือมันต้องกลับหัวด้วยนะ
ใช่เห็นไหมโอเคเกสรเสร็จแล้ว
โอ้โหแค่เกสรก็เนียนแล้วอะ
โอเค เกสรเสร็จแล้วเกสรเราเสร็จแล้ว
ถ้าเป็นเราทำขายเราจะทำขายแค่นี้เพราะเรา
เฮ้ย
ว้า
ทำได้แค่นี้
ผมว่าแค่นี้ยังยากเลยสำหรับผมเนี่ย
<laughs> โอเคครับผมอะเกสรเราได้แล้ว
<laughs> เออ
ครับ
โอ
นะครับเกสรแล้วคราวนี้เราจะมาที่กลีบดอกไม้กัน
้
นี่เหมือนทำไปแล้ว
ค่ะ
reverse ไปอ่ะ
เนาะ
ใช่ไหม
มันกลับด้าน
เหมือนกับหัวทำอ่ะ
ใช่ๆซึ่งจริงๆแล้วเวลาที่เราทำสมมุติเวลาที่ผมทำอยู่ที่บ้านเนี่ย
ครับ
เราไม่สามารถพลิกขึ้นมาดูได้เลยเดี๋ยวพอฉีดอันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยพลิกขึ้นมาดูไม่ได้แล้วครับ
เหรอคะ
เพราะว่าเดี๋ยวสีเขาจะ
อ๋อมันจะ
หยดแล้ว
อืม
อื ม
ใช่
แหม
เห็นที่เดียวคือตอน final เลยเสร็จแล้ว
ใช่เห็นตอน final เลย
เป๊ะมากตอนแรกๆที่ครูเรียนครูทิ้งไปกี่อันคะ
โอ้โฮเยอะมากอะครับ
<laughs>
อย่า
เยอะมากใช่ไห่ม
ใช
อืมคุณผู้ชมนี่งานฝีมือจริงๆเลยนะ
นี่นะฮะ ใช่ครับ
งานละเอียดมากแต่ว่า
อากลีบแรก
แต่ผมชอบนะคือเอาจริงไหมคนที่แบบว่าดูแล้วแบบไม่ค่อยมีสติสตังค์อยู่กับตัวเนี่ยเอามาจับมา
<laughs> ไม่ค่อยมีสมาธิ
ใช
ทำนะเอ่
มันเป็นการฝึกสมาธิที่ดีมากอะครับ
อ ดีขึ้นเลยอ่ะดีขึ้นชัดเจน
ที่สุดเลยครับที่สุดเลย
อืม
เพราะมันแบบมันต้องนิ่งแล้วมันพลาดไม่ได้นะฮะ
ใช่
โอ้โห
อาได้ชั้นหนึ่ง
แต่ครูก็มีความ รู้ความสามารถเรื่องของศิลปะอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ผมมองว่าใครที่แบบว่าไม่ได้มีความรู้เรื่องศิลปะก็ทำได้นะ
ครับ อ
อ
ทำได้
ืม
ืม
ทำได้แต่บางคนที่มาแบบว่ามาลองทำเนี่ยเขาก็จะบอกว่า เขาทำไม่ได้
<laughs>
มัน
เขาใจไม่เย็นพออะไรอย่างเงี้ยครับ
ยังไง ยังไงก็ไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่
มันไม่ได้ทำได้กัน
อืม
ไหม
ทุกคนอะเนาะ
แต่ก็ดีนะก็ดีมันเป็นการฝึกสมาธิที่ดีมาก
ครับ
เลย
อืม
อ่ะถ้างั้นเรารบกวนสมาธิของครูกิมไปเรื่อยๆแล้วกัน
ได้ครับมาเลยมา
นะฮะ
<laughs>
เลย
รสไหนขายดีสุดครับครูกิมครับ
รสไหนขายดีสุดผม ส้มครับส้มขาย
ส้มใช่ไหม
ส้มเหรอ
ดีสุด
โอ้โห
อาจจะเป็นเพราะว่า
รสโปรดผมเลย
รสชาติเขา เหมือนกับคนไทยคุ้นเคยอะครับ
อ่า
ครับ
คนไทยทานบ่อยแล้วก็พอมาเป็นส้มแบบนี้ปุ๊บมันก็รู้สึกว่าเอออร่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วยิ่งมีเนื้อส้มด้วยก็ยิ่ง
อ่า อืม
ถูกอกถูกใจไปกันใหญ่
อ
อืม
ื
ใช่รองลงมาก็จะเป็นลิ้นจี่ครับ
มของโปรดผม
ไอ้ลิ้นจี่อย่างนี้อยาก
ครับ
ลิ้นจี่เนี่ยอมเปรี้ยวอมหวานอร่อยมาก
กิน อ่า
ครับ
ครับผม
ค่ะ
นี่นะ
อย่างนี้นี่ถ้าเกิดซื้อไปแล้วมันสามารถเก็บได้กี่วันนะคะครู
เออ
ถ้ารับจากผมไปแล้วเนี่ยอยู่ได้ประมาณ3-4วันครับ
ครับ
อืม
เนื่องจากว่าเราไม่มีหน้าร้านเนาะ
อืม
เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่วัตถุกันเสียลงไปในขนม
ค่ะ
ครับ
นะครับลูกค้ารับจากผมไปแล้วก็อยู่ได้3-4วันเก็บได้แล้วก็ทานได้เลย
อืม อืม
อื
ค่ะ
ครับผม
ม
ไม่อยากกินเลยเสียดายอ่ะ
เนาะเห็นแล้วแบบกว่าครูกิมจะทำได้แต่ละ
ทานเลยครับทานเลย
เออ
อันนะครับ
ทานเลย
แล้วอย่างนี้มันตั้งไว้ข้างนอกโดยที่ไม่แช่เย็นนี่ได้สักประมาณกี่ชั่วโมง
นะฮะ
ประมาณสักชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งอะครับผมแ
อะคะ อ๋
ครับ
ต่ในการละลายในการเหมือนกับ
อยังไม่คืนตัวเนาะ
เขาไม่เชิงละลายสิคือมันไม่ถึงขนาดละลายแบบว่าเป็นไอศกรีมขนาดนั้นนะครับแต่
อ่า
ฮะ
ว่ามันก็จะแบบว่า
ไม่ขึ้นรูปใช่ไหม
ไม่ขึ้นรูปเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยครับอืมแต่ถ้าเกิดว่า
อื ม
ทานแบบว่าเอาออกจากตู้เย็นแล้วทานเนี่ยจะอร่อยมากเพราะว่าเขาก็จะแบบว่าเหมือนกับมีเย็นๆชื่นใจอะไรอย่างเงี้ย
เด้งเลยแหละ
เออ
ครับอืม
ไม่ใช่เลยหรอกกว่าจะถ่ายรูปมันครบวงเนาะเกิน
นั่นไง
เออ
ชั่วโมงเนาะ
อา
ใช่ครับ
ได้เวลาอยู่ได้เวลาอยู่
<laughs> คืออารมณ์เสียงอะซื้อถ้วยเดียวแล้วแบ่งกันทั้งกลุ่ม
อา
นี่เอาจริงสมมุติว่าผมถ่ายรูป เยลลี่ของครูกิมไปนะ
ครับ
อืม
คนต้องมีทักผมอะว่าแบบเอาไป
คือ
ใช่ใ
ลงอะว่าแบบ
อะไร
ช่
ใช่ไหม
คืออะไรอะ
ๆเนี่ยคือเสน่ห์ของเขาที่ผมชอบนะเพราะว่ามันทำให้เราคุยกันมากขึ้นมันทำให้เรามีการพูดคุยกันว่าเฮ้ยมันคืออะไรเป็นยังไงมากกว่าแบบแค่แบบอ้อขอบคุณมากจบมา
ครับ อืม
อืม
เมื่อสักครู่ผมส่งไปให้เพื่อนผมคนหนึ่ง
ตื่นเต้นเลยดิ
ตอบกลับมาว่าวุ้นแล้วก็อะไรเอ่ย
เอ
ใช
เอ
อเพราะฉะนั้น
่
อเริ่มมีการเดามีการ
มันจะแบบ
อา
มัน
เดา
มีการเดา
จะต้องมีบทสนทนาต่อเนื่องครูฮะดอกหนึ่งครูทำกี่นาทีนี่คือเมื่อกี้
ครับ เสร็จแล้วครับ
อ๋อนี่เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ประมาณ 2-3 นาทีเองเนาะ
ผมนึกว่าอีกสักครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
ถูก ยังยังเสร็จแล้วแต่จริงๆแล้วเราจะหงายไม่ได้เนาะ
ใช่ไหมเสร็จแล้วเหรอ ต้องรอ
ครับ
เราจะหงายไม่ได้เราต้องรอให้เขาเย็นก่อนซึ่งอันเนี้ยมันคือความละเอียดของเขาเลยแหละอย่าง
ให้มันเซ็ตตัวนิดนึงใช่ไหมคะ อืม อืม
อืม
สมมุติว่าตัวเจลลี่เนี่ยเอาออกมา
ค่ะ
จาก มมุติเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราใส่พิมพ์เอาไว้
ค่ะ
ครับ
เราออกมาแล้วฉีดเลยก็ไม่ได้นะครับ
อืม
เพราะว่าตัวเจลลี่เนี่ยเขายังเหมือนกับเขายังเซตตัวอยู่อะ
ครับ
อ่า
ต้องรอให้เขาคลายลงนิดหนึ่งเราต้องเอามาคลาย
อ๋อ
อืม
ตัวในอุณหภูมิห้องประมาณสัก40นาที
อื
ครับ
ใช่เราถึงจะสามารถฉีดตอนแรกๆเนี่ยผมใจร้อนไงเอาออกมาจากตู้เย็นปุ๊บ
ม อืม
ซัดเลย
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 เรียบร้อย
ตัวเจลลี่เขาบีบสีทั้งหมดที่ฉีดเข้าไปในตัวเขาเนี่ยเอาออกมาหมดเลย
เออ เหรอ
อ๋อ
แล้วพอหงายดูเฮ้ยไม่มีสีอยู่ในนี้เลยอะมีแต่รอยเข็ม
จริงเหรอจริงเหรอ อ๋
เออ
เออแล้วก็แบบบีบออกมาหมดแล้วตรงนี้โอ้โฮสีนองเต็มไปหมด
อ
อืม
จนแบบเออเราต้องรอก่อนอะเราต้อง
ครับ
อ่าอ่า
ใจเย็นๆโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าเป็นยังไง
อันนี้เดี๋ยวรอนะฮะรอนะ ว่าตัวนี้เป็นยังไง
โอเค
ไหนๆให้ดูคร่าวๆนะว่าโอ้ยสวยมากคร
ฮึบ
ว้
ู
อาประมาณนี้
าว
สวยมากสวยมากสวยมากอ่ะ
ใช่แต่เดี๋ยวพอถอดออกถอดพิมพ์ออกมาเขาจะแบบนี้ครับ
นี่ขออนุญาต
นี
เพราะต่อนนี้เขามีพลาสติกบังอยู่อีกชั้นหนึ่งเขาจะมีความขุ่นกว่า
ใช่เขามีพลาสติกบังอยู่กลีบเขาก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไร
อ่านี่แต่พอเสร็จแล้วเป็นอันนี้
นะครับแต่พอเสร็จแล้วเป็นอันนี้ นี่สีโทนเดียวกันเหมือนกันเลย
สีทนได้
ใช่
เออ
<chuckles>
มีความเด้งดึงเด้งดึง
อ่ะ
ใช่ครับผม
มาถึงในเรื่องของรสชาติบ้างแล้ว
เ
ครับผมมาชิมกันดี
แหละทีนี้พอ
ออ
กว่าครับชิมกันดีกว่า
ขออนุญาต ขออนุญาตครูเลยครับ
ได้เลยครับเลือกเลยชอบทานแบบไหนดีครับอันนี้มันจะมีลิ้นจี่มีส้มมี
ให้ชิมอันไหนดีอ่ะ
ผมอยากส้มอ่ะ
ส้ม
งั้นหนู
ถ้าส้มเลือกดีกว่าครับว่าเราจะทาน
ผมชอบน้ำนางเอก
ดอกไม้ชนิดไหน
เออ
ส้มก็จะมีกุหลาบ มีกุหลาบนะครับแล้วก็มีอันนี้เป็นกุหลาบเหมือนกันเป็นกุหลาบ
อือฮึ
ค่ะ
นอกแต่กลีบ
อืม
อันนี้จะยากมากครับเพราะกลีบเขาวนมาก
รอรอรอโอ
ครับ
กลีบ้เขาวนมากอันนี้จะค่อนข้างยากในการทำ
อ
ค่ะ
อันนี้เป็นเบอร์รี่
ืม
มาเลือกสักหนึ่งอันแจก
นะครับเลือกเลย เลือกเลย
อ่า
อุปกรณ์ก่อน
ครับเลือกเลย
ครับขอบคุณมากครับ
อา
เสียดายไม่อยากกินเลยให้ตาย
ทานเลยครับทานเลย
อ่ะเอาอันเล็กแล้วกันเนาะ
เถอะ
โอเค
อันใหญ่แล้ว
เออ
ได้เลยครับได้
เห็นแล้วจะเกรงใจ
อะ
เลย
นี่นะฮะ
ระหว่างที่เบนซ์กำลังชิมถามราคาดีกว่าค่ะยัง
ครับผม ครับ
อืม
ไงคะครูคะ
ถ้าเป็นแก้วอย่างงี้เนี่ยอยู่ที่150บาทครับผม
ค่ะ
ผมเสียดาย
ก็จะมีเป็น1แก้วก็จะใส่เป็นแพ็กเกจให้แบบนี้แล้ว
อ๋อคือใส่เป็นแก้วให้เลยอย่างเงี้ยเหรอ่
ใช 2แก้วก็จะใส่เป็นแพ็กเกจแบบนี้ให้
อืม อ่าฮะ
นะครับผมซึ่งทรงของแก้วเนี่ยก็แล้วแต่ลูกค้าที่จะ request
อ่า
นะครับว่าอยากจะได้เป็นทรงไหนครับผม
ค่ะ
ผมเสียดายอ่ะ
150 บาท
ใช่150บาทครับผม
แล้วแบบมีจัดเป็นทรงเป็นเซตอะไรไหมคะเวลาเราอยากจะแบบมอบให้กับผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้
มีเป็นเซตครับมีเป็นเซตก็จะมีแบบว่าเป็น4ชิ้นเป็น4ชิ้นก็จะใส่เป็นกล่องแบบนี้ให้นะครับผม4 ชิ้นใส่เป็นกล่องแบบนี้ให้290บาทครับ
ค่ะ อื ม ไม่แพงนะถ้า
อืม
อาไม่แพงครับไม่แพง
เทียบกับงานฝีมือแล้วมันแบบสามารถไปมอบให้กับผู้ใหญ่ได้อะไรอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับผมแล้วก็
แล้วแบบ
อืม
มีแบบเป็น9ชิ้น
เก้าชิ้น
ใช่ครับ9ชิ้นเนี่ยอยู่ที่650บาทครับผมใช่ครับ
อ่าแล้วอย่างนี้มารายการของเรานี่คือโปรโมชั่นพิเศษแล้วหรือยังคะครูคะ
มีโพรโมชันพิเศษครับผมผมให้9ชิ้นราคา650บาทผมแถมให้อีก2ถ้วยครับ
ดี
โอ้โ
งามเอาไปให้
เอ
ห
อ
ผู้ใหญ่เก้าถ้วยแล้วกินเองอีก
ใช่
สอง
ถูก
สองไง
ถ้วยอืม
<laughs> แล้วก็เก็บเอาไว้ใช่แล้วก็แบบใส่กล่องให้เป็นกล่องขนาดเป็นกล่องที่ใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งอะนะครับแต่ว่าจะเป็นกล่องแบบนี้เลยสวยงาม
เออ ค่ะ อืม
อืม
นะครับผมใส่ให้เลย
ด
นะครับ
เหมาะที่จะไปมอบให้กับคนที่คุณรักนะ
ี
ถูกต้องครับผมแล้วก็เป็น
ครับ
ค่ะ
ขนมที่ไม่เหมือนใครด้วยนะครับ
อืม
อ่ะผมอยากบอกมากว่าอร่อยรสชาติเยลลี่เหนียวดีแต่ว่าผม
เหรอเหรอเหรอ
ครับผม
กินไปแล้วน้ำตาจะไหล
ทำไมอ่ะ
ผมเสียดาย
อา
ใช่ไหมเนี่ยดูดิ
นะครับ
มันสวย
ดอกไม้พังหมดเลยอะเบ
ดูดิเผลอแป๊บเดียวไป
เออ
น
ครึ่งถ้วยแล้ว
โอ
ใช่ครับ
้
นะครับ
อร่อยอร่อย
ย
ถ้าเย็นกว่านี้อันนี้คือเราตั้งไว้นานแล้วนะถ้าเย็นกว่านี้
ครับผม ใช่ครับ
เออ
จะชื่นใจมากคุณผู้ชมครับแต่แค่นี้
ใช่
เปรี้ยวปากอยากชิ
ก็อร่อยมากแล้ว
ๆๆๆครับผม
มมากเลยเอาอย่างนี้ถ้าเกิดแฟนๆรายการของเราสนใจอยากจะติดต่อครูกิมทำได้ยังไงบ้างคะ
ครับผม ก็สามารถโทรมาได้เลยนะครับผมที่หมายเลขนะครับ081ครับผม497
ครับ
6833ครับอีกทีแล้วกันนะครับเดี๋ยวเผื่อจดไม่ทันกำลังหาปากกาอยู่
ค่ะ เออ
081 497 6833ครับน
ค่ะ
อืม
ะหรือว่า
Facebook
เฟซบุ๊กก็ได้ถ้าเฟซบุ๊กก็สามารถที่จะ กดเข้ามานะครับได้เลยนะครับก็คือที่เพจของขนมคุณนะครับผมได้หรือว่า
ค่ะ
add LINE เข้ามาก็ได้
ครับ
นะครับที่
ค่ะ
KRUGIM
ครูกิมนั่นเองทุก
ครับผมใช่ครับผม
สั่งล่วง
สิ่งอย่าง
ใช่ครับ
หน้า
ขึ้นให้แล้ว
ใช
ต้องสั่งล่วงห่น้าด้วยไหมฮะอันนี้ถามเผื่อ
จริงๆอยากให้สั่งล่วงหน้าครับเพราะว่าตอนนี้มันมีออร์เดอร์เข้ามา
ครับ
อืม
เรื่อยๆแล้วก็เราต้องใช้ระยะเวลาในการทำเราก็
ค่ะ
ครับ
ต้องทำงานประจำด้วยดังนั้นมันก็ต้องมีการแบ่งเวลาในการทำขนมพอสมควร
อืม
อืม
นะครับผมก็สั่งล่วงหน้าดีกว่า
อืมนะ
ครับ
นะครับอย่าให้กระชั้นชิดเลยเดี๋ยวงานไม่สวยครับ
ค่ะ เนอะอ่ะ
นะ
เออ
สุดท้ายนี้ครูกิมมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านคะ
ครับผมก็สำหรับใครที่กำลังมองหาของฝากแบบใหม่ที่ไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็ไม่มีใครเหมือนด้วยแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะครับดังนั้นขอเสนอเลยครับขนมคุณครับผม Jelly Flower TB ครับผม
นี
นี่นะ
นะครั่บนะ
รับรองไม่ผิดหวังค่ะ
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ไม่ผิดหวังแน่ๆผม confirm นะฮะแล้วก็วันนี้ครับขอบคุณครูกิมมากที่โอ้โหวันนี้ให้เกียรติรายการของเรานะครับนำนี่เลยฮะ
ครับ ครับผม ครับผม ด้วยความยินดีครับ
ตื่นตาตื่นใจมาก
เยลลี่ดอกไม้
นะ
อ่ะเออ
เออนะฮะผมนี่ happy มากวันนี้ได้ทานของหวานของอร่อยด้วยแล้วก็สวยงามแบบนี้นะ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณครูกิมมากนะครับ
ครับผมขอบคุณครับผม
ขอบพระคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ส่วนช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อช่วงหน้าค่ะ
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ